สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุทุกคนครับผมเขยอีสานพากินครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมากินเมี่ยงปลาทับทิมเผาครับผม กินข้าวแลงกับแม่บ้านคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้งดข้าว กินเมี่ยงเอาครับ
ลดความอ้วน
<laughs> มีผักกับเฮาก็มีผักสลัด ผักหอมเปรย์ ชีฝรั่งนั่นล่ะ แล้วก็ผักกาดขาวครับผม แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง นี่ครับ มาแซ่บๆนำกันเลยครับผม อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆกันเลยครับ
<laughs> หิว ขอหมี่ก่อนเลยได้ปะ จับมา จับมาเยอะๆ ติ จะได้ไม่ต้องให้อีกเลย อีก
บ่
ฉีกไปเอามือ ฉีกเอามือเยอะเกิน เอาหนังออกกันค่ะ ที่จริงบางร้านจะเป็นปลาอะไรนะ
ปลานิล
ปลานิลดำๆ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาจะใช้แบบปลาทับทิมค่ะ แล้วตัวใหญ่ด้วย <laughs> แล้วราคาก็ใหญ่ตาม
ปลาคลุกฝุ่น
อร่อยค่ะ แต่อยากกินปลาช่อนนะ อยากกินปลาช่อนค่ะ ถ้าในเมืองอ่ะ มันจะเป็นปลาช่อน แต่อันนี้แถวหมู่บ้านเราเองค่ะ แถวหมู่บ้านเรา
เอาลุย
หิวแล้ว ก็จะเป็นเมี่ยงใช่ปะ อย่าให้เราพูดเดี๋ยวเรายึดช่อง
เอาโลด ตามสบายครับ
มันจะต้องมีใบชะพลู เผอิญคนนี้เขาไม่ได้รดน้ำ ใบชะพลูหลังบ้าน ตายเกลี้ยง
จักยากอีหยังแน่ครับ มื้อ
เหลือบ่
เหลืออยู่ แต่ว่ามันบ่ออกยอด ใบมันบ่เป็นตากิน
ปกติเขาอ่ะจะรดน้ำ แต่ทีนี้ระยะหลังไม่ได้รด ขอลองน้ำจิ้มค่ะ ปึ๊บ
แซ่บอยู่วะ
เด็ดไม่เด็ดก็อยู่ตรงน้ำจิ้มค่ะ
ลองผักสลัดกันนะ ห่อกันนะ เป็นไง คือบ่
ห่อน้ำร้อน
ฮะ ห่อน้อยๆ มันใหญ่ไหม เอาที่รถแม่
มันจะเข้าปากได้ยังไงอ่ะ
เออ มีความสามารถก็แล้วกันนะ ปากข่อยกว้างอยู่
ชอบเถียง คอยดูนะคะ
<laughs>
เขยอีสานนี่รั้นเถียงเป็นที่หนึ่งนี่ เผาสามี ไฟลุกเลยล่ะ รั้นแต่ไม่ดื้อค่ะ เดี๋ยวเขาจะรั้น จะแบบ จะเชื่อตัวเองไปก่อน <laughs> กลางลานแล้วนะ
จั่งซี้ ไหนเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยครับ
<laughs> ใช่บอก มีปัญหากับน้ำจิ้มแล้ว คุณต้องเอาน้ำจิ้มใส่ให้บ้าง เอาใส่น้ำจิ้มให้บ้าง ต้องแยกกัน เดี๋ยวชนกัน อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวชนกัน เดี๋ยวเป็นเรื่อง เจ้าที่แรง
เด้อพี่น้องมาเด้อ กินเมี่ยงปลานำกันพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับ
จอดรถยากค่ะ กว่าจะได้กิน วันนั้นก็ไม่ได้กิน
โทรสั่งก่อน ต้องโทรสั่งเอาครับ บ่ซั้นนี่
ไม่งั้นไปรอ
บ่ได้กิน นี่นะ มาเหมือนกัน มันเป็นสเต็ปไป
รอก็ไม่มีที่จอดรถ มีอยู่วันหนึ่ง บางคันจอดกลางถนนเลยเนาะ
ไปไหนบ่ได้เลย
และให้แฟนนะวิ่งไปซื้อค่ะ ดูดิ ขนาดเขาอยากกินขนาดไหนค่ะ ร้านนี้อร่อยค่ะ รู้สึกว่าน้ำจิ้มจะพัฒนาขึ้น
มา พี่น้องมา
แล้วก็เอ๊ะ จอดทำไมวันนั้น ก็ลืมไปว่า อ๋อ ตรงนี้ร้านปลาเผา นั่นนะ บอกแล้วอย่าให้พูด <laughs> เดี๋ยวยืดช่อง นะคะ วิธีการกิน เห็นปะ นี่ คำโตๆ ค่ะ ขอน้ำจิ้มอีกหน่อย
ปลาก็สด หวาน หวานดีครับพี่น้อง
แบ่งครึ่งสิ
ฮะ
ยังไม่ได้กินเลย
เอาติ เอาไปเลย บ่เอา
อ่ะ
เนาะ หยิบปลาใส่จั่งซี้ครับ มา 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 มาห่อเมี่ยงปลากินนำกันพี่น้อง แซ่บอยู่ร้านนี้ครับ น้ำจิ้มเนี่ย กินจักเทื่อแล้ววะ สองหรือสามเทื่อแล้ว ร้านนี้ เมี่ยงปลาเผานี่ แซ่บอยู่เด้
ตอนแรกไปกินที่พยุหะ ทีนี้เขาไม่ค่อยขายค่ะ ก็เลยเปลี่ยนร้านหาร้านกินกัน แล้วที่ไหนได้ ใกล้บ้านตัวเองนี่เอง <laughs> ไปหาซะไกลเลย แต่ร้านแถวพยุหะก็ไม่ค่อยอร่อยค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มเขาไม่ค่อยอร่อยเนาะ แต่ปลาตัวใหญ่ค่ะ อันนั้นปลานิล
ปลานิล
ปลานิลค่ะ อันนั้นใช้ปลานิล แต่อันเนี้ยใช้ปลาทับทิม เพราะว่าคนในเมืองมักจะชอบกินปลาทับทิม เขาจะไม่ค่อยกินปลานิลนะคะ คนนครสวรรค์ เขาบอกว่าปลาทับทิมมันกินพืช แล้วมันจะเหม็น มันจะเหม็น เหม็นพืชอะค่ะ เหม็นเขียว
ได้ใบชะพลูนี่คือสิคักว่ะ
ไม่ทันแล้ว
พี่น้อง อ่ะ
เนื้อแน่นมากค่ะปลา ค่ะ
ปะนะ หอมเปรย์พันหมี่ว่างั้นน่ะ เป็นไง อุ้ย สุดยอด หอม
โดนเกลือ เค็ม โดนเกลือ
ผู้ใดว่าเกลือหวานเนาะ ตั้งห้าบอกเลย
เดี๋ยวได้กินต่อไหมเนี่ย
ยังไง
กวน
น้อง มา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องทุกผู้ทุกคนครับ เฮียซะหน่อย ขอทางใดดี ยันบ่หลงปาก มา พี่น้อง
เอามือจับ จับซอย
เอาปลาค่อเนาะ คือสิคักว่ะ
ใช่ ปลาช่อนอร่อย ต้องไปซื้อหนองสมบูรณ์ นี่ก็จอดรถยาก อย่าทิ้งนะ
ทิ้งทำไม
ตรงข้างๆ มันอร่อยมาก มัน ปลาทับทิมเวลาทอดอะ ตรงครีบข้างๆ ค่ะ กินตั้งแต่เล็กเลย มันจะอร่อย มันมัน
ไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บรายละเอียดทีหลัง
เป็นปลาก้างน้อย
เป็นไง
เผ็ด
เอา เผ็ดว่าซั่น
เอาอีก ก้อนนั้นเลย วันนี้ต้มจืดบ่แซ่บ
เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจเขยอีสานด้วยเด้อครับ เหลือนี่เดี๋ยวสิกินต่อหลังไมค์ครับ กับแม่บ้านครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เฮ้ย แซ่บ